สลามอะลัยกุม น้องๆนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะครับ Uh, welcome my student to English class. My name is Muslimin. Today we are going to study Unit one, Skill Book seven to ten. วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนนะครับ Unit ที่ หนึ่ง ในส่วนของหนังสือ Skill Book นะครับหน้าที่ เจ็ด ถึงหน้าที่ แปด นะครับ หนังสือเรียนนะครับเราเรียนจบไปแล้วนะครับ Unit ที่หนึ่งนะครับแต่ว่าในหนังสือ Skill Book นะครับหรือว่าหนังสือแบบฝึกหัดเนี่ยยังไม่จบนะครับเหลือหน้า เจ็ด ถึงหน้า สิบ นะครับวันนี้นะเราก็จะมา ให้นักเรียนนะครับทำ ใน Skill Book กันนะครับ If you're ready, let's go. อ่านะครับก่อนอื่นนะครับก็เราไปเฉลย lesson eightนะครับในหนังสือเรียนก่อนนะครับ lesson eight นะครับ นี่นะครับ lesson eightนะครับก็ข้อแรกนะครับก็คือให้เติม คำศัพท์นะครับตามภาพนะครับตามภาพที่ให้มานะครับ อ่าข้อหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นรูปโทรศัพท์นะครับโทรศัพท์ภาษาอังกฤษก็คือ cell phone cell phone ถูกต้องนะครับอ่า ต่อไป number two number two ก็คือเป็นภาพต่างหูนะครับต่างหูภาษาอังกฤษก็คือ อ่า you're right นะครับถูกต้อง earrings earrings นะครับอย่าลืมเติม s ด้วยข้างหลังนะครับเพราะว่า earrings นะครับตามต่างหูเนี่ยมันอยู่สองข้างนะครับมันมีสอง คำนามที่มีสองขึ้นไปนะครับต้องเติม s นะครับอ่ะต่อไปคำที่สามเป็นกระเป๋าตังค์นะครับกระเป๋าตังค์ภาษาอังกฤษคือ wallet นะครับ wallet นะครับอ่าถ้านักเรียนเขียนก็คือตัว L เนี่ยจะอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องเขียนแล้วนะครับอ่าให้เราเขียน ตัว W A นะครับแล้วก็ L ตัวที่สองเนี่ยอยู่ข้างล่างเลยนะครับ อ่ะต่อไปข้อที่สี่นะครับอันนี้เป็นเครื่องดนตรีนะครับเป็นคำศัพท์ที่อยู่ ในบทที่ unit อ่า lesson threeนะครับ อันนี้ก็คือ keyboard อ่า keyboard นะครับโอเค และข้อสุดท้ายนะครับ the last one เป็นหนึ่งในเครื่องดนตรีเหมือนกันนะครับอันนี้เครื่องดนตรีประเภทเป่าแบบนี้นะครับเป่าแบบนี้นะครับอ่าอันนี้เขาเรียกว่า อ่า harmonica harmonica อ่าโอเคนะครับห้าข้อนี้นักเรียนถูกหมดหรือเปล่า ทีนี้มาดูนะครับข้อสองนะครับข้อสองเนี่ยก็ให้เติมคำ ที่ให้มานะครับมาดูข้อที่หนึ่งนะครับ Whose watch is this นะครับ นาฬิกาข้อมือเนี่ย เป็นของใคร Jason's เป็นของ Jason ใช่ไหม Yes อ่าใช่ it's ใช่มันเป็นของเขานะครับ Jason เป็นผู้ชายนะครับก็ต้อง his นะครับข้อที่สอง whose keys are they กุญแจเนี่ยเป็นของใคร Patty's เป็นของ Patty ใช่ไหมอ่า no they aren't ไม่มันไม่ใช่ของ หล่อนนะครับ hers เพราะว่า Patty เนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับ ต่อไปข้อที่สาม is this your guitar นี่เป็นกีตาร์ของคุณใช่ไหมอ่าตอบว่า yes it's mine นะครับเวลาถาม you ตอบ I เวลาถาม your ตอบ mine นะเป็นกฎธรรมชาติเราถามคุณตอบฉันนะครับ ต่อไป number four the last one นะครับข้อสุดท้าย is this your music stand นี่คือขาตั้งขาตั้งดนตรีของคุณใช่ไหมอ่าคำตอบคือ no no it's it's อ่าต้องเป็น it isn't อ่ามันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่ yours นะครับ it isn't yours นะครับนี้ก็ต้องจริงๆของเขาต้องเติมต้องเติม isn't อีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้อ่าหรือไม่ก็อันนี้ก็คืออ่าจะจะต้องตอบจริงๆต้องตอบ yes นะครับตอบ yes มันเป็นของของฉันใช่ไหมตอบ yes ใช่คือเป็นการถามตัวเองนะครับเป็นของของฉันใช่ไหมเนี่ยแล้วก็เพื่อนก็ตอบให้ว่าใช่เป็นของคุณนะครับต้องต้องต้องแก้เป็น yes นะครับตรงนี้ของเขาผิดนะครับอ่ะต่อไปทีนี้อันสุดท้ายนะครับที่ครูให้ทำก็คือให้เราวงกลมคำศัพท์นะครับจาก unit หนึ่งนะครับมีกี่คำนะครับมันจะมีคีย์บอร์ดนะครับตรงนี้นะครับคีย์บอร์ดนักเรียนหาเจอไหมนะครับมีคำว่า music stand นะครับตรงนี้มีคำว่า drumsticks นะครับไม้ตีกลองนะครับตรงนี้มีคำว่า necklace นะครับสร้อยคอตรงนี้นะครับมีคำว่า keys นะครับกุญแจตรงนี้นะครับมีคำว่า cell phone อ่าโทรศัพท์มือถือนะครับตรงนี้มีคำว่า harmonica นะครับตรงนี้เป็นเครื่องดนตรีเป่าเมื่อกี้นะครับอ่าประมาณนี้นะครับนักเรียนหามากกว่าครูไหมอ่ามีมีคำอื่นๆนอกจากนี้ไหมครับอ่าถ้ามีนักเรียนก็เพิ่มเติมได้เลยนะครับอ่าทีนี้ของวันนี้นะครับก็จะเป็นการฝึกต่อนะครับในหนังสือ Skill Book นะครับอันนี้จะเป็นหน้าที่เจ็ดกับหน้าที่แปดนะครับใช้ประกอบในการทำร่วมกันนะครับนักเรียนทำหน้าที่เจ็ดนะครับแล้วก็ดูข้อมูลจากหน้าที่แปดนะครับ ทำหน้าที่เจ็ดแล้วก็ดูข้อมูลจากหน้าที่แปดนะครับดูภาพจากหน้าที่แปดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวครูจะมาอ่านทีละข้อนะครับ อันนี้ข้อที่เจ็ดนะครับ Billy and his family are at a baseball game อ่าก็คือ Billy และครอบครัวเนี่ย are แปลว่าอยู่นะครับอยู่ที่ไหน at the baseball game ก็คืออยู่ที่สนามการแข่งขันเบสบอลนะครับอ่า ทีนี้ baseball game เนี่ยก็คือสนามแข่งเบสบอลนะครับ อยู่ที่ก็คือเป็นคนดูอยู่นะครับไม่ใช่เป็นผู้เล่นนะครับ ต่อไป Billy has Billy เนี่ยมีอ่ะมีอะไร in his hand ที่มือของเขานะมีอะไรอยู่ที่มือของเขาอยู่ในมือของเขานะครับ He's buying a hot dog เขาอ่า buying เนี่ยมาจากคำว่า buy นะครับ buy แปลว่าซื้อนะครับเขาซื้อ hot dog นะครับเขาซื้อ hot dog นะครับข้อที่สอง The man with the hot dog ผู้ชายที่ถือ hot dog อยู่เนี่ย has a keychain มีพวงกุญแจอยู่หนึ่งหนึ่งพวงนะครับ อ่ามีพวงกุญแจหนึ่งพวงแล้วก็ which มีพวงกุญแจกับกับอะไรนะครับ on it ที่อยู่ที่อยู่บนมันนะครับมีอะไร อ่า ตอนนี้ hot dog นะครับเป็น อาหารชนิดหนึ่งนะครับถ้านักเรียนนึกภาพไม่ออกนะครับก็คือ นี่นะครับหน้าตาประมาณนี้นะครับ hot dog นะครับ ต่อไปนะครับข้อที่สาม Billy's friend อ่าเพื่อนของ Billy นะครับ Tom ก็คือชื่อ Tom นะครับ is next to the Billy อยู่ถัดจาก Billy นะครับอ่าเราดูภาพตามนะครับ Billy ก็คือคนที่ Billy ก็คือคน ที่อยู่ในเกมเบสบอลเมื่อกี้นะครับแล้วก็กำลังจะซื้อกำลังจะซื้อฮอทดอกนะครับอ่านั่นคือบิลลี่นะครับ ทีนี้ถัดจากบิลลี่เนี่ยก็คือเป็นทอมนะครับเป็นทอม Tom's wearing white ทอมเนี่ย กำลังใส่ wear เนี่ย wearing มาจากคำว่า wear เฉยๆ wear ว่าใส่นะครับใส่สีขาวใส่อะไรสีขาวนะครับอ่าเติมลงไป ข้อที่สี่นะครับ Billy's mom อ่า Billy's mom ก็คือแม่ของบิลลี่นะครับแม่ของบิลลี่อ่ะ เราหาบิลลี่เจอแล้วเราดูผู้หญิงนะครับผู้หญิงก็น่าจะเป็นแม่ของบิลลี่ผู้หญิงที่ดูมีอายุหน่อยนะครับ Mom's Billy is wearing a pink jacket and a white t-shirt นะครับแม่ของบิลลี่เนี่ยใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีเหลืองเอ่อสีชมพูนะครับ a pink jacket and a white t-shirt แล้วก็ สี เสื้อเชิ้ตเสื้อยืดนะครับสีขาวนะครับแจ็คเก็ตสีเหลืองอยู่ข้างนอกแล้วก็ข้างในเห็นเป็นเสื้อยืดสีขาวนะครับนั่นคือแม่ของบิลลี่นะครับ She's wearing red แล้วก็หล่อนเนี่ยก็ได้ใส่สีแดงนะครับใส่อะไรสีแดง อ่ะเติมลงไปนะครับใส่อะไรสีแดง ต่อไปนะครับข้อที่ห้าเนี่ย Billy's sister's name is Stella อ่าบิลลี่เนี่ยก็มีน้องสาวมาด้วยนะครับ อ่า ก็คือชื่อของน้องสาวบิลลี่ก็คือ Stella นะครับ Stella has Stella เนี่ย มีอ่ะมีอะไรนะครับมีอะไรอยู่หนึ่งอัน around her neck นะครับรอบๆคออ่ามีอะไรอยู่รอบๆคออ่านักเรียนเดาได้ไหมครับมีอะไรอยู่ที่คอ ต่อไปข้อที่หกนะครับพูดถึงน้องสาวของบิลลี่ต่อนะครับ พูดถึงเพื่อนของน้องสาวนะครับ Stella's friend นะครับก็คือเพื่อนของ Stella นะครับ Ann ชื่อว่า Ann นะครับ doesn't like baseball ไม่ชอบนะครับไม่ชอบ baseball อ่ะไม่ชอบก็มาด้วย นะครับ She's looking at her ตรงนี้นะครับคำศัพท์ก็จะมีคำว่า around around แปลว่ารอบๆนะครับแล้วก็ look นะครับ look at แปลว่า ดูนะครับกำลังดูกำลังจ้องมองนะครับจ้องมองไปที่อะไรของของหล่อนนะครับอ่า ลองเติมดูนะครับ ต่อไปนะครับข้อสุดท้ายนะครับ Billy's dad อ่า Billy มากับพ่อด้วยนะครับคุณพ่อของ Billy เนี่ย is talking on his กำลังคุยอยู่นะครับคุยอยู่ อ่าคุยอยู่ใน อะไรของเขานะครับ He has a เขามีอะไร อยู่หนึ่งอันนะครับ in his hand อยู่ในมือของเขานะครับอ่ามีอะไรอยู่ในมือเขาด้วยนะครับอ่านี่คือข้อที่ อันนี้คือหน้าที่เจ็ดนะครับลองทำดูนะครับต่อไป talk แปลว่าคุยนะครับแล้วก็ his hand เนี่ย hand แปลว่ามือนะครับอ่า คำคำศัพท์ไหนที่ครูขีดเส้นนะครับแล้วก็ครูบอกความหมายนักเรียนก็จดลงไปได้เลยนะครับใน หนังสือแบบฝึกหัดของเรานะครับจดลงไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ต่อไปนะครับหน้าที่เก้านะครับหน้าที่เก้าเนี่ย ข้างบนนะครับก็คือให้เราดูคำศัพท์นี่ครับในก้อนเมฆเนี่ยดูคำศัพท์ในก้อนก้อนเมฆเนี่ยนะครับแล้วก็เราเรียงให้มันเป็นคำ นะครับเรียงให้มันเป็นคำศัพท์ที่ถูกต้องนะครับข้อที่หนึ่งเนี่ย Janet has a Janet เนี่ยมี มีอะไร นะครับ around her neck นะครับรอบๆคออ่านี่ คำว่ารอบๆคอเนี่ยก็น่าจะเดาเป็นตัวใบ้ได้นะครับว่าคืออะไรนะครับ ต่อไปข้อที่สองเนี่ย Janet is wearing Janet เนี่ยสวมใส่สวมใส่อะไรนะครับ ข้อที่สาม Janet is talking on her อ่า Janet เนี่ยกำลังคุยอยู่อ่าคุยอยู่โดยโดยใช้อะไรนะครับคุยอยู่ใช้อะไรนะครับต่อไป Janet has Janet เนี่ยมีมีอะไรนะครับ in her bag นะครับในกระเป๋า นะครับมีอะไรอยู่ที่กระเป๋านะครับอ่า ลองลองเรียงนะครับเรียงตัวอักษรตัว ที่อยู่ในก้อนเมฆตัวเนี้ยนะครับให้ให้มันเป็นคำที่ถูกต้องนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราเรียงเรียงเสร็จ หมดแล้วนะครับข้อหนึ่งเมื่อกี้นะครับเราเรียงเราทำเสร็จหมดแล้วนะครับเราก็มาทำข้อที่สองนะครับข้อที่สองจะเชื่อมโยงกับข้อที่หนึ่งนะครับ อ่าก็คือ read the sentences sentences in activity one again ให้เรากลับไปอ่านอีกรอบหนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งเมื่อกี้นะครับ then circle Janet แล้วก็ให้เลือกนะครับผู้หญิงสามคนเนี่ย อ่าคนไหนคือ Janet นะครับ อ่าคนไหนคือ Janet นะครับสี่สี่ประโยคเนี่ยเป็นเป็นตัว อธิบายนะครับว่าอ่า Janet เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะคือคนไหนนะครับอ่าโอเคนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้นะครับก็มีอีกหน้าหนึ่งหน้านะครับมีหนึ่งนะครับหน้าสิบนะครับเราทำให้หมดเลยนะครับ หน้าสิบเนี่ยก็คือมันจะมีคำศัพท์อยู่สองฝั่งนะครับฝั่งซ้ายมือนะครับกับฝั่งขวามือนะครับ ให้เราเอาคำศัพท์นะครับซ้ายมือเนี่ยมาจับคู่กับขวามือนะครับให้เป็นคำ ที่ถูกต้องนะครับเป็นคำศัพท์ใหม่นะครับขึ้นมานะครับอันนี้เขาเรียกว่า compound word นะครับเป็นคำผสมนะเขาเรียกนะครับคำผสมนะครับอย่างข้อที่หนึ่งเนี่ยเขายกตัวอย่างมาให้แล้วนะครับก็คือ micro micro อะไรนะครับก็คือ microphone นะครับ microphone นะครับเราจับคู่ เสร็จนะครับเราก็เอาคำคำนั้นเนี่ยมาเติมลงไปในตารางนะครับตารางเนี่ยมันมีอยู่สองคอลัมน์นะครับมีสองคอลัมน์ ก็คือคำศัพท์ที่เราจับคู่นี้มันมีอยู่สองแบบนะครับแบบที่หนึ่งก็คือ one word นะครับก็คือ อ มันจับคู่กันโดย ติดกันนะครับโดยคำคำนั้นอ่ะเป็นคำเดียวกันติดกันเลยนะครับ อ่า กับแบบที่สองก็คือ two words นะครับ เขียนแบบแยกกันนะครับเขียนแบบแยกกันนะครับอ่าคำไหนที่เราจับคู่แล้วเขียนติดกันนะครับก็ใส่ในช่องแรกคำไหนที่แยกกันนะครับก็อยู่ในช่องที่สองนี้นะครับอ่าโอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็อ่าก็หมดเพียงแค่นี้นะครับเจอกันใหม่นะครับ see you again unit two lesson one นะครับโอเค อ่าสำหรับนี้ก็ bye.